ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับนายแพทย์มณชัยอิงสุรารักษ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอนตูมนะครับซึ่งผมว่าท่านเป็นบุคคล ต้นๆเลยนะครับที่มีความริเริ่มเกี่ยวกับการจะ จัดทำขาเทียมเพื่อให้บริการกับผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่ไม่มีขาเนี่ยครับก็ก่อนอื่นผมอยากให้คุณหมอได้กรุณาแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับว่าแนวคิดที่คุณหมอคิดว่าจะลงมาทำขาเทียมเพื่อให้บริการนะครับ มีความเป็นมาอย่างไรครับ
ครับเริ่มต้นก็มือผมมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอนตูมเมื่อปลายปี
ครับ
51บังเอิญว่าต้นปี 52เนี่ยมีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากส่วนกลางของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
มาที่องค์พระปฐมเจดีย์
โอ้ครับครับ
ได้มีการจัดทำขาเทียมเคลื่อนที่ขึ้นก็เลยเกิดความสนใจไปนั่งดู
อืม ฮะฮะ
ว่าเขาทำกันยังไง
ครับ
นะครับปรากฏว่าเห็นไอ้คนพิการที่เขาขาขาดเนี่ยครับมาทำขาเทียมกันเยอะมากและบางคนก็เอาขาเก่าๆเนี่ยมาซ่อมก็เลยเกิดความสนใจขึ้นมาครับท่าน
อืม อ๋อ ครับครับ
ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ไปซ่อมมาก่อนหน้านี้ทำไมจะต้องมารอซ่อมที่นี่ปรากฏว่าได้รับคำตอบว่า
ซ่อมที่นี่
ค่าใช้จ่ายมันสูง
อื
ในการที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปทางไหนบางทีเนี่ยไปถึงก็ไม่ได้ทำเลยนะครับไปถึงเนี่ยบางทีก็ต้องรอ
ม อืม
2-3 ขั้นตอนรอนัดอีกเราก็เลยเกิดปมในใจแล้วว่าเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการใหม่ๆก็เกิดไฟขึ้นมาตอนนั้นก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราช่วยเขาได้ไหม
ครับ
ก็เลยไปเสาะแสวงหาดูปรากฏว่าไปค้นพบว่ามูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนี่ย
ครับ
เขามีโครงการที่จะจัดทำโรงงานขาเทียมประจำโรงพยาบาล
อื
นะครับเกิดขึ้น
มครับครับ
ก็เลยติดต่อกับเขาขึ้นมานะครับ
อืม
ทางมูลนิธิโดยท่านอาจารย์นายแพทย์เทิดชัยชีวเกตนะครับ
อืม
ท่านก็ได้ให้คำแนะนำมาบอกว่าเนี่ยมูลนิธิจะฝึกอบรมช่างให้คุณหมอนะแล้วก็มอบวัสดุอุปกรณ์ให้
ครับ
นะครับในการทำขาเทียมให้แต่ตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าสถานะการเงินของเราเนี่ยของโรงพยาบาลดอนตูมเนี่ย
ครับ
ก็เราก็ไม่มีเงินเราเป็นโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง
ฮะฮะใช่
ในอำเภอดอนตูม
ครับ
พอเราไม่มีเงินเสร็จเราก็บอกว่าเฮ้ยจะจัดทำอาคารโรงงานขาเทียมเนี่ยทำยังไง ก็คิดไปคิดมาก็เลยบอกว่าในจังหวัดนครปฐมเนี่ยเรามีสมาคมสตรีจังหวัดนครปฐมโดยคุณจุไรสะสมทรัพย์เนี่ยท่านเป็นนายกสมาคม
อืม ครับ ครับ
เราก็เคยทำงานร่วมกับท่าน
อืม
เรื่องโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านเรื่องของอาหารเรื่องของแว่นตา
ครับ
นะครับเราก็มาก็เลยนำความมาปรึกษาท่านท่านก็เลย
อืม
ท่านรับปากว่าท่านจะช่วยเหลือเราก็ไม่รู้ว่าท่านจะช่วยเหลือยังไง
ยังไม่รู้ยอดเงิน
ยังไม่รู้ยอดเงินท่านก็บอกว่าให้คุณหมอไปหาแปลนอาคารมาเถอะ
นะครับ
นะครับเราก็หาแปลนอาคารมาปรากฏว่าเราก็ได้แปลนอาคารของโรงงานขาเทียมมาก็งบประมาณ 1 ล้านบาทก็มาเรียนปรึกษาท่าน นะครับ
ให้เลยหรือว่า
ท่านบอกว่าคุณหมอล้านหนึ่งพอเหรอ
อ๋อ
นะครับท่านบอกว่าท่านก็ให้มา1 ล้านกับอีก 200,000 บาทท่านบอกอีก 200,000 บาทนี้ไว้เป็น
ทุน
ทุนในการดำเนินการ
ครับครับ
นะเราก็บอกขอบคุณมากครับท่าน <laughs> เราก็เลยได้ตรงนี้มาจากท่านนะครับ
แล้วพอคุณหมอเริ่มสร้างโรงงานในขณะเดียวกันแล้วคนทำล่ะครับ
คนทำเราก็ส่งไปอบรมนะครับเราคุยกับท่านเมื่อปี 52 ปรากฏว่าเราได้รับคิวในการที่ส่งไปอบรมนะครับที่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จย่าเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราส่งช่างของเรานะครับก็เป็นคนขาขาดนะครับท่านเป็นคนพิการขาขาด
อืม อ๋อเหรอฮะอ๋อครับ
นะครับเราส่งช่างไป3คนเป็นคนพิการขาขาด2คนนะครับที่แนวคิดที่บอกว่าต้องการคนพิการที่ขาขาดไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาจะได้เข้าใจ
อื
ว่าคนขาขาดเนี่ยเขาจะเดินยังไงขาเทียมขนาดไหนถึงจะเหมาะสมเราก็เลยหาคนขาขาดในชุมชนเรานั่นแหละครับส่งไปอบรมที่มูลนิธิขาเทียมในจังหวัดเชียงใหม่
ม อ๋อ ใช้เวลานานไหมครับอบรม
ประมาณ4 เดือนนะครับท่าน
โอ้นานเหมือนกัน
นะครับก็อบรมกลับมาเนี่ยได้รับความรู้เยอะเลยครับท่านก็ทำขาเทียมขึ้นมาใหม่ได้ผลิตขึ้นมาใหม่เลยครับแล้วก็ทั้งซ่อมทั้งสร้างอะไรเนี่ยขึ้นมาใหม่ได้หมดเลยนะครับทางมูลนิธิขาเทียมเนี่ยอบรมมาดีมากเลยครับนะขาเทียมของมูลนิธิเนี่ยครับถ้าเป็นขาเทียมที่ขาขาดใต้เข่านะครับ
ฮะ อื ม
ถ้ามาเช้า ตอนบ่ายได้ขากลับบ้าน
หมายความว่า
เดินกลับบ้านเลยครับ
ตัดให้เดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ครับเราจะไม่มีนัดมาวันรุ่งขึ้นไม่มีครับเพราะว่าขีดความสามารถของโรงพยาบาลดอนตูมโรงงานทำขาเทียมเราเนี่ยสามารถมาเช้าตอนบ่ายเนี่ย
อืม สามคนเนี่ยนะฮะ
ครับผมตอนมาเช้าเนี่ยบ่ายได้กลับบ้านเลยครับพร้อมขาเลยครับแต่ถ้าขาขาดที่เหนือเข่าขึ้นมานะครับอาจจะต้องใช้เวลา1วันนะครับกว่าที่จะได้ขากลับบ้านแต่ว่าทางโรงพยาบาลเรามีที่พักให้มีอาหารให้แล้วถ้าคนที่ไม่มีค่ารถไม่มีค่าเดินทางถ้าอยู่ในเขตที่เราไปส่งได้เราไปส่งให้ถ้าเขตที่เราส่งไปไม่ได้นะครับเราก็มอบเงินค่ารถให้ก็คือจากสมาคมสตรีนครปฐมเนี่ยก็ที่ให้เงินทุนดำเนินการ 200,000 บาทนะครับเรามาบริหารจัดการเอามาเป็นจ่ายเป็นค่าเดินทางให้เขาในคนที่เขาไม่มีก็เป็นการช่วยเหลือกัน
โอ้ โอ้ ฮะ ครับ ไอ้ 200,000 บาทที่บ้านเนี่ย และไอ้ที่ฝาอลูมิเนียมที่เขาบริจาคกันมาผมคิดว่าคนถามกันเยอะแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะแล้วเขาเอามาทำกันตรงไหนของขาคุณหมอพอจะอธิบายได้ไหมครับ
โอ้ ได้ครับ คืออลูมิเนียมที่ได้รับมาบริจาคเนี่ยครับก็จะส่งไปเราจะไปนำไปทำการหลอมก่อนนะครับหลอมเป็นแท่งอลูมิเนียมนะครับพอหลังจากที่หลอมเป็นแท่งอลูมิเนียมเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะนำมาผลิตเป็นชิ้นส่วนของขาเทียม
แล้วกี่ฝาแล้วครับถึงจะได้หนึ่งขาเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยคำนวณกันนะครับว่า 4,200 ฝานะครับเนี่ยจะได้น้ำหนักของอลูมิเนียม1กิโลกรัม
ฮะ
นะครับในอลูมิเนียม1กิโลกรัมเนี่ยก็จะมาทำเป็นชิ้นส่วนของขาเทียมเนี่ยนะครับชิ้นส่วนขาเทียมขาหนึ่งเนี่ยจะมีอลูมิเนียมประกอบด้วยประมาณ 10-20% เท่านั้นเอง
ครับ
อย่างอื่นก็จะเป็นส่วนของพลาสติก นะครับส่วนของโพลียูรีเทนต่างๆนะครับที่เอามาทำนะครับ
ครับครับครับ เผื่อท่านอยากจะมีส่วนร่วมนะครับหรือว่ามองเห็นว่าอยากจะ วันเกิดท่านหรืออะไรที่ว่าท่านอยากจะบริจาคท่านก็สามารถทำได้ทางไหนบ้างครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะถ้าบริจาคเป็นเงินนะครับเป็นทุนทรัพย์เนี่ยนะครับก็ให้บริจาคได้ที่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ
ครับ แล้วผม
แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นถุงน่องสตรีที่ใช้แล้วเนี่ยครับก็บริจาคไปที่มูลนิธิขาเทียมหรือมาที่
เอาถุงน่องก็ได้นะอ๋อครับ
ถุงน่องก็ได้ครับ บริจาคไปที่มูลนิธิขาเทียมหรือมาที่โรงงานขาเทียมโรงพยาบาลดอนตูมจังหวัดนครปฐมก็ได้ครับ
ที่นี่จะมีรายการจัดทำขาเทียมครั้งใหญ่ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับใช่ครับมูลนิธิขาเทียมได้จัดทำโครงการขาเทียมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 84 พรรษาเราได้จัดทำโครงการเพื่อจะจัดทำขาเทียมเนี่ยครับ840 ขาซึ่งเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับในนามของมูลนิธินะครับก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่
ครับ
12 นะครับจะไปจบก็วันที่
ฮะ
25 กุมภาพันธ์นี้ที่องค์พระปฐมเจดีย์
ครับ
นะครับ
แล้วคนก็มาทำกันเยอะแยะไปหมดเลย
คนมาทำกันเยอะแยะครับจากทั่วประเทศเพราะเรากระจายข่าวสารไปทั่วประเทศ
ครับ เพราะที่ผมทราบว่า ทางมูลที่ก็ระดมช่างมาจากทุกโรงพยาบาลเลย
ครับ ใช่
มาทำที่เดียวรวมทั้งของคุณหมอก็มาช่วยเขาด้วยนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะของเรานี่ส่งมาประจำแบบประจำทุกวันตั้งแต่วันเริ่มต้นจนวันสุดท้ายเลยครับ
อ๋อครับเพราะเราอยู่ใกล้สุดครับ
เพราะเราถือว่าอยู่ในเข ตของเราเองนะครับอีกประการหนึ่งของโรงงานขาเทียมของโรงพยาบาลดอนตูมนะครับรับทุกคนนะครับไม่จำกัดว่าจะเป็นคนจังหวัดนครปฐมหรือคนจังหวัดอื่นแล้วก็ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนานะครับไม่ว่าจะมีสิทธิ์ใดๆหรือไม่มีสิทธิ์อะไรก็มาทำขาได้เพราะเราถือว่าทุกคนมีสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์นะครับก็ขอให้มั่นใจได้ว่าขาทุกขาที่ออกจากโรงพยาบาลดอนตูมเนี่ยครับมีคุณภาพแล้วก็ฟรีครับ
อันนี้ทราบว่าเป็นดำริของท่านนายก
ใช่ครับ
จุไรเลยนะครับว่าอยากจะไม่ใช่ดูแลเฉพาะคนนครปฐมเพราะว่าคนด้อยโอกาสดังกล่าวเนี่ย
ใช่ครับ
ก็มีทั่วๆไปนะครับท่านเป็นผู้จุดประกายเลย
ครับ ใช่ครับ
คงจะไม่จุดประกายแต่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่
เป็นสปอนเซอร์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงครับ
หัวเรือแรงใหญ่
ครับ
พอจะมีข้อมูลไหมครับหรือว่า
จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมว่าถามที่ท่านนายกสมาคมสตรีดีกว่าไหมครับ
โอ้ดีมากเลยครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ